หาของกินอยู่คุณน้ำบุญแกก็หาของกินอยู่
นี่ไงเจอแล้ว
ยัง
ที่เราปรารถนา
แซลมอนดองบ่ ป้าคุณน้ำอุ่นสีเลียงแซลมอนขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณอ่าคุณครูแม็กวรุษโตเกียวมิวสิกนะครับที่จัดเลี้ยงแซลมอนคุณน้ำอุ่นห้าแถวนะครับ
คุณน้ำอุ่นเพื่อนสีเลียง ซื้อไปกินน้ำกันป่ะเฮา
ขอบคุณขอบคุณนะ
ซื้อไปกินน้ำกัน เดี๋ยวเอาเงินให้เด้อ ใครไล่อยู่แหม่เงินมันอยู่ในนี่
ให้ให้คอยออกก้อนบ่
เออใครไล่อยู่เงิน
โอเคเดี๋ยวคอยออกก้อนนะ เอา
คนละออกก่อนมาแมน
เอา เอาเดี๋ยวให้คอยออกก้อนเนาะ
แม่ค้าไปใส่นี่
แม่ค้าครับถ้าไม่มาจะรักแล้วนะครับ
เวทีตั้งอยู่ไหน คุณครับเวทีตั้งอยู่พูนนะครับตอนนี้ออกมาซื้อมันอยู่อันกำแพงมันอ้อมอยู่ คนขายไปใส่
ถ้าถ้าแม่ค้าไม่มานี่จะวิ่งราวแล้วนะ มันกล่องละเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เราเริ่มเหมือนเดิมครับสามทุ่มถึงตีสอง
พี่น้องกินปลาสมได้ครับ
ส้มปลาบ่
บอปลาสม
Orange fish small บ่
ปลาสดๆฟังมาครับฟังมาก็แบบ
Orange fish small
กล่องละเท่าไหร่ครับ กล่องละหนึ่งร้อยเอาสาม
สองกล่อง กินน้ำกัน ถามได้บ่
คนละร้อยห้าสิบ
ตามไปดู คุณน้ำบุญเพิ่นกินปลาส้มพี่น้องสามกล่อง <laughs> เอาอะไรซะแล้วมันได้ของขวัญได้ล่ะ
ไหลเบิดมือมัน
อะไรเบิ้ลมาเบิ้ล
มานี่
ตีสี่ข่อยก็เห็นแล้วไหลอยู่พี่น้องแล้วเป็นอย่าง
เอากันไล่สดไงเอากันไล่หาเนาะ
เลิศเลิศ นี่แหละเขาเรียกว่าคลิปเรียวตัวจริงนะคะ
เห็นบอกพุ่นนะคนเบิ่งสองร้อยพุ่นนะ
มาได้ครับพี่น้องเพื่อนกสิบอกแล้วมาได้ครับพี่น้องพี่น้องครับมื่อนี้ก็ซื้อของนี่ครับพี่น้อง
ได้ได้น้องแอนนี่ได้อะไรกินวันนี้ไหนใส่ออกมาเบิ่งดูได้ยัง
นี่ครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวด้วยครับพี่น้อง
ได้ยังกินน้องมาเบิ่ง
บอได้ออกมาเดี๋ยวเจ้ามากินก่อน
เฮ้ย
ได้ครับพี่น้องนะพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ไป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 
พี่น้องพี่น้องพี่น้องข่อยว่ามีเงินกินข้าวหรอครับพี่น้อง
เออ โอเคครับพี่น้องนั่นเปิดเลยว่าพี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเอิ้นหาแต่พี่แต่น้อง
แม็กมาอยู่โตเกียวแล้วเหรอแมนครับมาอยู่ได้สิบสองเดือนแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวมาหาของกินซื้อแล้วคอยใจคอยหานกันเด้อโทรศัพท์คอยไล่อยู่ สวัสดีแม่น้องพี่แกงเดี๋ยวเราจะไปเดินต่อกันวันนี้ครับร้านแซลมอน
จ่ายเงินเลยกับบอของได้ไหม
ย่าง
แซลมอนย่าง
ไปประเทศเขาสิไปต่อในร้านต่อไปครูจูนไม่มาเหรอครูจูนมาไหมวันนี้
จิ้มซีฟู้ด คุณจุนไม่มานะครับเพราะว่าคุณจุนอ่าติดธุระเพิ่นเพิ่นมาบ่ทัน
เอามา คอยอยากกินลูกคอยอยากกินลูกชิ้นยังเด้ถ้าคอยอยากกินลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นหนึ่งไหม
เอาก็คือบ่เอาล่ะ
มันมีแต่ลูกชิ้นทอด
จะกินอีหยังดี
เดินเข้ายางก่อนบ่
ย่างย่างย่าง
ยางก่อนเสียงแน่คล้ายชินจังมากๆว่าสั่นคืออยู่บ่ครับ ได้แซลมอนแล้วมันอิ่มเข่าบ่ละเฮานี่
อยากกินอะไรที่มันกรอบ แต่มันกับข้าเล็ก
หืม ถอดออกแล้ว
อุ้ยนุ่นนุ่นนุ่น
ใช่
แม่งทอดได้วันนี้มันเสียค่าข้อป่ะเนี่ย
ฝนตกเลยฝนอย่าตกเลยจ้าสาธุแม่นครับย่านอยู่
อย่าตกนะครับคืนนี้อย่าตกนะครับเพราะว่าให้ครูชิจังปักตะไคร้แล้วเรียบร้อย
กินยังดี ข่อยพยายามมากินของทอดไหม
บอกเลยว่าขันครูชิจังปักตะไคร้แล้ว
นี่ไงอันนี้ใช่ใช่ลูกชิ้นหนึ่งไหม
เนี่ย
ใส่
นี่
แม่นบ่แม่นจะบอก
เอามันเป็นร้านยำไปเนี่ย
ใช่ เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ถ้า ถ้าครูชินจังปักตะไคร้แล้วก็บอกเลยว่า
แน็กไม่สอนเด็กแล้วเหรอมื้อนี้มือมือนี้บ่มีคาบสอนครับมื้อนี้บ่มีคาบสอนกับเลล่ามา
บ่เล่น กินยำไหมก็กินตำบ่ ห้องน้ำไกลเขาบ่
จ้ะ ผมว่ายาเถอะมันมันแต่มันแต่แห้งแต่ฝนตกแห้งแต่นั้นมันสิยาก
อยากกิน อยากกิน
น้ำหอยนางรมบ่เนี่ย
อยากกินนั่น โอ้ยฉันกินตำบ่กิน
<laughs> เอา
เอาเอาเลย
สวัสดีครับทุกคน หาของกินเขากันครับจะเอายัง เดี๋ยวหามึงก่อน
อันเนี้ยอันเนี้ยกินไหม
ตอนนี้ได้เพิ่งได้แซลมอนอันเดียว สวัสดีพี่กันด้วยนะครับ ครับพี่น้องนอนหัวตะตื่นมันก็เป็นทั้งสี่แหละพี่น้องเลยหัว
กินไหม
เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นนอน เราก็จะมาหาของกินแล้วเราก็จะไปนั่งกินหลังเวทีนะครับ ของกิน ของกินฟลายคักจ้าเดี๋ยวออกไปจ้า มาครับมามามา
กินบ่
ซื้อไปคอยกินน้ำเจ้ากันล่ะ เดี๋ยวเราค่อยหารกัน
บ่ว่า
ได้แต่คุณน้ำอุ่นจ่ายเงินให้ก่อนเพราะว่า ใส่โทรศัพท์ไหลอยู่นะครับ
ว่าพี่น้องสุดท้ายแล้วก็บอกว่าโอเคขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> งาน thank you ป่ะ
อย่างนั้น thank you thank you
สวัสดีครับปังมากค่ายโตเกียวมีแต่คุณครูเลิศเลยค่ะขอบคุณครับ คุณอ่ะปื้อใส่แว่นตามายังตลาดปากแดงจึ้งพึ่งพี่น้อง
ใส่แว่นตามาไปอย่างเดียวตอนนี้คือยังคนคือยังพายุสิเข้านี่ล่ะ
ขอบคุณนะครับขอบขอให้ทุกคนกดหัวใจรัวๆกดหัวใจให้รัวๆแล้วส่งของขวัญด้วย
อุ้ยสวัสดีพี่นางด้วยนะครับพี่นางมาแล้ว
สวัสดีพี่นางพี่นางส่งคนที่ส่งดอกกุหลาบไปบอก
แนน
พี่นางเนาะ อ่ะคุณบุญซื้อก่อน บ้านในห้องประธานในเมนเลยตอนนี้
อะไรนะ
เมนไหมอาหารหลักของเราไหมยังไม่ได้แล้วได้ของกินเล่น นี่ไงกินไหมนี่กินอันนี้ไหมกินก๋วยเตี๋ยวแห้งไหมเจ้า
ผมอยากกินดู
ลองบ่เอาเนาะคนละกองเนาะ
อันนี้หรือเปล่า
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ที่เขา
เดี๋ยวพี่น้องผมจะเพิ่งอันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
นี่ครับ
เอานี่เดี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ตลาดค่อนข้างเยอะครับวันนี้ฝากทุกคนข้อหัวใจให้รัวๆนะครับเราจะพาเดินดูบรรยากาศหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีนี่พี่น้องเห็นเวทีบ่พุ่นอ่ะเห็นเวทีบ่พุ่นอ่ะเวทีอยู่พุ่นพี่น้อง อันนี้เขาออกมาซื้อเขากิน
คือเป็นหยับ
ฮะ
ฉากคือเป็นหยับๆมันถึงน้ำบ่
น่าจะ
ฉากบวมเหรอ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับมือนี้สิพาชม เร็วๆนี้เราจะมี เอาได้ยังคุณอมูลใช้ดูหน่อยเราได้ขนมหวาน
ฟังนะ
ไปต่อเฮาไปทีนี้
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ
จะเอายำไหม
เอาไหม
หรือว่าจะกินอันนี้
กินบ่
อันนี้
เอาเอาคนละกล่องเนาะ
ชิม
เอาคนละกล่องไปชิมกัน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยนี่เขียนป้ายไว้พี่น้องอะไรยี่สิบเก้าบาท งานอยู่ที่ไหนวันนี้แน็กอยู่สระบุรีอันขอโทษนะครับหมองนี่เขาเรียกว่าหมองใดนะครับเนี่ย เขาเรียกว่า
น้องแค่
น้อง น้องแค อืม
น้องแค่หรือน้องแค่
น้องแค่ น้องแค
น้องแค่เอ้าทำไมเหมือนทำไมน้องแค่เหมือนกันกับเพชรบูรณ์นี่
อืม
เท่าไหร่นะครับเป็น
อ่าคุณน้ำอุ่นเปย์ครับวันนี้ เจแมนแมนครับอันนี้เป็นของเจแมนนั่นวะเออนี่เด้พี่น้องเด้
เออ
นะครับขอบคุณทุกคนนะครับให้คุณน้ำอุ่นใจงั้นออกไปก่อนเพราะว่าแน็กโทรศัพท์ไหลอยู่
ฮะให้เขาออกไปก่อนดิ
บอแมน
ออกไปอีกแล้ว
ผมถือซอยบอมามา
เอ่อ
ผมถือซอยผมไหลมือหนึ่ง
เอ่อสมสมควรครับอ่าไม่ใช่
ผมถือซอย มีหอนแมงทอด มันคันคอมันคันคอ เข้าท่านไหนมี กินปิ้งหอยบ่อยากบ่
โอ้ยข้าสิกินหนึ่งหอยซื้อ
เตะ สวัสดีจ้าคุณเอ็กซ์สวัสดีน้ำอุ่นตาหวานด้วยนะจ๊ะพี่กันพี่กัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่กันนะครับ
เลยยังไม่ได้เมนเลยไหม
น้ำบ่ห้ามบ่น้ำ
น้ำเปล่าบอก
จะจะกินน้ำฟ้าหรือน้ำโค้ก
เขาอยากกินน้ำส้มไหม
นี่เด้
อืมบอกเขาอยากกินน้ำเปล่าเขาอยากน้ำเปล่าช่วงนี้เขา healthy อยู่
น้ำส้มน้ำ น้ำส้มหรือน้ำส้มคั้นวะ
อยากกินน้ำน้ำน้ำผลไม้
อ๋อน้ำผลไม้ไปเดิน
เจ้าบ่เอาเดี๋ยว
เดินหน้า
เอาเดินครับพี่น้องนี่มันก็สิมีอันนี้เป็นพวกอาหารดองนะครับ
อยากกินนะ น้ำลายแตกสดๆเลย
อันนี้ล้างล้างหมองเขากับบ่ท่านตั้งพี่น้องเขาบ่ท่านเขาบ่ท่านตั้งเนี่ยของกินหลายๆนะครับ
กินเลยบ่
ของทานเยอะมากใช่ครับแม่วีสวัสดีแม่วีด้วยสวัสดีครับสองหนุ่มสุดหล่อ
ซื้อไป อาลูกชิ้นสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ส่งฮิปโปให้ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวพลิกกล่องก่อน ฮะ เอาบ่ที่ไหนไป คุณน้ำอุ่นบอกอยากกินลูกชิ้นก็เลยจะพามากินลูกชิ้น
มันน่าจะ
โหลดเท่าไหร่สิกินลูกชิ้นพี่น้องว่าปากผมขึ้นเอด บัตรเท่าไหร่คะวันนี้จะไป บัตรเท่าไหร่ฮึ่งมันนี่
จะเอาอะไรไหม บัตรบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาท
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาท
บัตรออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ
บัตรออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้อง
จะเอาอะไรอีกไหม
นะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มได้เลยนะครับวันนี้เรามาซื้อของกินก่อน
เอาไหม
เอาเลยจะเอาเลย ซื้อเยอะจังทานหมดไหมเนาะวันนี้เต้ยยาวๆเลยนะครับวาสันวะ
อ่า ไม่ต้องห่วงเรื่องการกินหมดไม่หมดนะครับดูจาก คุณคุณแน็กเลย
ป้าจะคือว่าไอ้ข่อยครับแต่ พี่น้องแล้วบอกให้ผมแล้วว่าผมอ้วน
เอายังพอท่านละวาให้เบิ้งพุ่งก็คือมีที่เก็บไง
เฮ้ย เขา ซีแกรมอนุญาตให้พี่แน็กพี่น้ำอุ่นเป็นคู่กัดนะจ้าวาสันวะ
ว่าให้ผู้ใดบ่
พี่น้องนั่ง อะไรนะครับ พี่น้องนั่ง อะไรนะครับ ยังครับ คุณน้ำอุ่นจ่ายอีกแล้วพี่น้อง ถ้าแม่ซื้อบัตรตอนนี้ทันไหมทันครับทักไปที่เพจเลย
ทักทันนะครับ
เฮ้ย ทักไปที่บ้านฟ้าเปล่าพิษอย่าอย่าแบน
เอื้อ
I love TikTok I love TikTok ป่ะ
ติว เด้อ
บ้านฟ้าด้วยพี่น้องแม่ทักไปเลยครับบ้านฟ้าแล้วก็บอกว่าซื้อบัตรดูคอนเสิร์ตคืนนี้
อีพีพิเศษนะ
เดี๋ยวเขาเขาจะดึงเขาจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ ฝนจะตกห้ามคุณคู่เดอร์แมนครับรุ่นอยู่ นะครับน้องซีแกมเซลในเฟซจ้าว่าสันวะ <laughs> ครับพี่น้อง
ส่วนไรมีแต่คู่ในกันละกัดผมผมไม่ได้กัดเด้อ
ปาดสื่อคักสื่อแน่พี่น้อง แล้วบอกกาว่าเราสิร้องเพลงเลยมือนี่ แล้วสื่อเพื่อเราสิกินแล้วก็สิขึ้นไปนอนทั้งรถตู้
โอ้ยมาดีครับ
อันนี้ผักคันจองไหม นะครับทุกคน
มีผักกันจองไหมครับเดี๋ยว เพิ่งรู้จักผักกันจองครับ
น้อง ฮะ
คนใส่นี่ อ่านบ่มีแม่บ่แม่บ่แม่บ่มี
เขายังมาทันแนะนำเลยดิ นะครับทุกคน
อ่ามีกันจองไหมครับเดี๋ยว เพิ่นรู้จักว่ากันจองเลย
น้อง ฮะ
คนใส่นี่ อ่านบ่มีแม่บ่แม่บ่แม่บ่มี
เขายังไม่ทันได้น้ำเลยดิ เอาน้ำเปล่าแล้วน้ำเปล่าแล้วไป
นี่ไงนะ อุ้ยอันนี้มันชา
รอเจอนะครับวันที่ยี่สิบแปดที่ขอนแก่น
อุ้ยเจอกันนะคะ เบิร์น
เอา <laughs> เดี๋ยวฝากสั่งเลยได้ไปแซวผมสองคนนั้นกันพี่น้องมีคนมาแอบเดทกัน มีคนมาเดทกันแล้วเขามานั่งกินด้วยกันสองคน มันเลยกินยังอยู่นี่สองคนโอ้ย ยัง
มา
แซ่บบอมันมีน้ำยายังแน่นี่ คุณมูลอยากกินน้ำจีนป่ะนี่กินไหม
เจ้าจะกินบอก
จะถามคอยถามเจ้าเนี่ย
ไม่มีก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เออซื้อหลายแล้ว
หนูก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวคือกันแต่หนูก็กินอันนี้
อร่อย ซื้อเพื่ออะไร
แซ่บ
เพื่ออะไร
คือซื้อน้อยแท้สีอิ่มอยู่บอกท่าน
นี่
น้อยจากไหนพี่น้องเบิ่งถั่ว
มานั่งฟัง
พี่ ปะ
<laughs> เอา
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังไปกินล้างไปที่พุ่นละ
ไปใส่
ไปกินอะไรไม่ได้หมดละไม่ใช่อันนี้
แซ่บบอลิโอ
แบบผักยั่ว
นี่นี่
ให้เลยนี่นี่เอาเอา
เอาเอาเดี๋ยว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 
เสียบลายจนยกให้
น้องแอนนี่นะครับเนี่ยเพื่อนเด็กอันนี้น้ำยาอะไรนะฮะ
น้ำยาขนมจีนค่ะ
น้ำยา น้ำยาตาหน่อไม้ค่ะ
น้ำยาตาหน่อไม้โอ
ของแท้ต้อง
อันนี้เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์พี่น้อง
ใส่หน่อไม้นะคะ
โอเคครับปลาเฮา
อุ้ยเป็นตาเสียบลาย
ไปไปให้เพื่อนกินสองคนเพื่อนกำลังเดทกันอยู่
เออเพราะฉะนั้น ออกเดทถือกันอยู่
เอาถูกจำกัดอะไรนี่
นะอืด
บอกเข้ามาอย่าง ต้องตอบว่าไม่
ไม่ไม่
ไหนวะอันไหนล่ะฮะ นี่เนาะ
ประกาศนี้ไม่ชัดเจนเออ
ไปกันต่อครับ
เราจะเข้าหน้างานเลยไหมเนี่ยเออไม่ได้เราต้องเข้าหลัง
เราได้ของเราอิ่มแล้วใช่ไหมแค่นี้อิ่มไหม
น่าจะ
อิ่มแหละ
อิ่มมั้ง อิ่มมั้ง
น้ำได้แล้วเนาะ
อันนั้นอีกบ่
หืม
เอากุ้งไหม
ไหนกุ้ง
นี่บอก
ปลา
วิสาหร่ายกับข้าวญี่ปุ่น ไงเราเอาข้าวญี่ปุ่นไปด้วย
มีเทน้ำผลไม้ไหมขอไปเอาผลผลไม้ก่อน
เอ้ยเราต้องซื้อน้ำปลาครับ อืม มีสาหร่ายกับข้าวญี่ปุ่นด้วย
เอาไหม
เอาไปกินกับมันแซลมอนไหม
แต่ที่หลับป้าสันปะ น้ำบุญซื้อครบทุกร้านยังลูกก็สันวะ
เอา
พี่นาง
อีกนิดนึงครับพี่นาง
นะครับพี่นาง พี่น้องผมคือยังเป็นมือกล่องในพุทธบุญนี่แหละตอนนี้
เอาไหม
เอาเอาพอดีแล้วเรากินนี่กับนั้นพอดีเอาคนละกล่อง
ใช่เอาคนละกล่องเนาะ
ปาดกินเบิดเบิดหลังห้อง ซื้อให้ครบทุกร้านเลยนะจ้าวาสันมาคุณ
ครับฝาก
อุ้ยฟ้าเหลี่ยมติ
ฝากฝาก support ด้วยนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตเข้าก่อนนะครับฟ้าเหลี่ยม
เอา
บอกผมนึกว่าต้องฟ้าเหลี่ยมมาค่ะนี่
ไปกับพี่ อุ้ย
โอ้ยตกตกตื่น
เราเมื่อเมื่อกี้เราซื้อสัตว์แล้วมันมี อ๋อจริงเหรอ
ซื้ออีกก็ได้คุณน้ำอุ่น
แบบเหรอครับ
รูซื้ออีกก็ได้
จริงเหรอจะกินไหม
กิน เขาต้องเติมพลังก่อนเพราะเขาต้องเล่นฮอดตีสองพี่น้องเราต้องเล่นถึงตีสองเพราะเราต้องเติมพลังก่อน
สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
มันมีข้อจำกัดเรา
น้องบ่อยากเสียสายตา
คนลงอะไรเลย มันขึ้นข้อจำกัดต้องอ่านไหมเห็นปะ
แมน
ต้องลงขึ้นไหมด้วยนี่
ฝากเคาะหน้าจอให้ด้วยนะครับ
เห็นปะลงขึ้นไหมปะ
บอบอบอ ไล่ไปเรื่อยๆ
ซื้อครบถ้วนเดี๋ยวแม่ออกไปซื้อบัตรก่อนนะคะโอเคครับ
โอเคครับ
ได้ยังนี่ โอ้พี่น้องนี่ได้แซลมอน
แซลมอนอีกสองข้าวสองสาหร่ายสอง
ข้าวสอง อิ่มแล้วล่ะ
อิ่ม ครับผม ขันบ่อิ่ม
กินไรอ่ะ
ก็ออกมาซื้อมาจริง
เขาก็ทักแล้วกินเพื่อกินหลายแท้เพชรนนตุนมาบอวันนี้มาครับเพิ่นเตรียมมุกนี่เด้พิธีกรเพชรนนตุนน่ะ
วันนี้ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับร้านโคตรทะเลดองพี่น้องโอ้
วันนี้เพชรนนท์ตุลเรามี
ขอบคุณครับน้ำอุ่นกินหลายๆเด้อน้องฝนบอก
ได้ครับ
เพิ่งติดตามคุณขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยครับ เขาจะไปกินหลังเวทีครับ ตอนนี้ซื้อของเรียบร้อยของกินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเสียวสาดลงมาปูนั่ง
อืออืออือ
จับจองที่นั่งนะครับหลังเวทีเอาของลงมาแล้วก็จะไปกิน กินเลย
มันก็
กินเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมตัวรอเพราะว่า งานเริ่มสามทุ่ม สามทุ่มถึงตีสองครับสำหรับวันนี้ มืออยู่ขอนแก่นนะพี่น้องมือ ได้บ่
แกน
เอามาสแกนข้างนอกไหม ล่ะไฟมันนั่นไงมันแป๊บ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 โอ้โหคุณน้ำบุญ อ่ะพี่น้องนี่
อุ้ยเฉย
บอสเนี่ยเจ้าคิวคนมาใส่เนี่ยเพื่อนสแกนให้
อ๋อ มันกลับด้านมันสแกนมาได้เลย
เอาบ่ เห็นบ่ คือเสือลายแต่คู่จะอิ่มอยู่บ่เขาสั่นเอาฮะ
ไม่ต้องถามว่าจะเหลือไหมมากกว่า เท่าไหร่นะครับ ร้อย หกสิบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เคาะใจให้นะครับพี่น้องเคาะใจให้แน่เพราะว่ามันมันมีการแจ้งเตือนมาสองอันจากมันแจ้งเตือนนี่ยังของมันบุ๊ นอนมากกับหัวฟูหัวฟูพี่น้องนอนมาตั้งแต่ขอนแก่นนอนมาหลับเดี๋ยวคุณตำรวจรบกวน กวนครับกวนแน่
จะของก่อนเท่าก่อน
พี่น้องเหตุผลที่เราใส่แว่นตาหรือเรานอนพอๆด้วยน่ะถอดเอาเบิ้งเอา
บอ
ไป
ที่จริงอ่ะไม่ได้คุมตาหลังไม่ได้คุมตาดำแต่ตาเละ
ใส่ลองถอดเบิ้ง
มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง
เป็นเล่นมุกเขาจะยงชนกันดีนะ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปทานหลังเวทีกันนะครับทุกคน
ไปยังไงเล่า
คอยเฮ็ดเฮ็ดสายคอนเทนต์ครับได้คอยตัวนี้
อืม
ตัวนี้นี่ท่วงมั้งปั๊บมันยังมีอะไรสุดอีกแล้ว
เออ
เอามันเป็น
ชีวิตตีคอนเทนต์เราพอยังไงนะโว้ย
เอามันเป็นสิ่งที่ดีดิ
เออ
เออเขาเห็นไหนคนเขาหูว่าเขาไปใส่มาใส่เนาะ
เออ
เพราะว่าเขาอยู่ได้โดย เอฟ ซี
แม
มันบ่
น
อืม ครับพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องสังเกตยากเพราะอะไรผมก็สิเล่นอยู่น้ำคุณน้ำอุ่นนี่แหละ
เราเรียลลิตี้
เพราะว่าผมมีคนเล่นน้ำ
เอาอุ้ย
หยอกหยอกหยอก
ตอนรู้ตัวเนาะ
นี่พี่น้องกินเสร็จก็สิไปเล่นอยู่ในสนาม
ครับผมไปห้าคน
สวัสดี
ตอนรู้ตัวนะครับไม่ได้รู้ตัวคนไหนรู้ตัวผม
เอา
<laughs> โอ้ย
วางสั่น
อุ้ยเขาจะส่งหัวใจให้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ร้อยยี่สิบสามท่านเดี๋ยวเราจะเอาศาสตร์ลงมาปูนั่งเลยเฮา
แอน
จับจองที่นั่งเลยครับ
เมื่อนี้ห้องก็สิกินแบบบ้านๆนะครับ บ้านเนี่ย
บ้านเฮานี่แหละ
บ้านเรา
ไปเบื้องหลังเวทีพี่น้องพาเบื้องหลังเวที บรรยากาศหลังเวที ผู้ใดสิไล่บ่ไล่บ่หูแต่ผมไล่ครับ
<laughs> ใครเพียดไหล
ไล่บ่ถ้าใครเพียนไล่ผมสิลงเด้
<laughs>
นี่พี่น้องเพิ่นกำลังตั้งของว่าหันแน่ก็เอา แน่ก็เอาไม้ไปซ่องแล้วไปซ่องพะนะเอาไปส่ง เอาไม้ไปส่งให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย เพราะว่าไม้อันนั้นอันนี้หลายอย่างหลายแนวนะครับ โอ้โอ้
อย่าคุณนะอย่า อย่าอยู่ตรงนี้ยังไปพูด
<laughs> พี่น้องรถประสิทธิ์ไทยใส่เฮาได้ดิ
จุดประสงค์เที่ยวทางมา
แน็กหกสิบสมัยน้องแน็กหล่อฟังเสียงคือครูจินจังครับขอบคุณครับ มีงานมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นนะพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็สิพัก ยาวว่าเขามีการไปต่างประเทศกันมันก็จะไม่ค่อยๆได้มีงานเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเอาศาสตร์ลงไปก่อน เอา พี่น้ำนะครับเนี่ยเขากินข้าวกัน
ลงได้ได้โทรศัพท์มาอย่าง
ได้อะไรกินครับนี่พี่น้ำได้ยังกิน นี่คนดูเราอยู่ที่เจ็ดร้อยคนครับตอนนี้
เว้ย อะไรใน TikTok
อ่า เพจจังไหน TikTok
เฟซบุ๊กเหรอ
เอา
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 ซีซี
น้องซีแกมทำไมจ่อยจังเลยคะเนี่ยเขาพิมพ์มาน่ะ
เอาไปเอาอันนั้นมาแม่ไอ้
น้องแน็กทำไมตัวเล็กจังเลยคะ
ศาสตร์ เอา
เอาอีหลีบอก
เอา
ไปเบิ้งได้นี่
ไปเอาศาสตร์มาเดี๋ยวจะถือไปค่ะ
โอเค อ่ะถือไว้เดี๋ยวศาสตร์ก่อน
กำลังจะให้คุณแน็กไปเอา
ไปเอาศาสตร์ก่อน
มึงว่ายังสิฟ้าคอยอีก
เอาไปจะไปเอาศาสตร์แม่ของลงมา
โอ้ย
แฟนกันแน่นอน
โอ
แมนอยู่แมน้
ย
กูเกือบบ่ได้
แฟนไผ่
ไปเป็นแฟน
นอน
กูรักกูหยอกกัน
แฟนไผ่ อันนี้แฟนไผ่
หยอกกัน หยอกกันตั้งแต่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยจนว่าหอดฟิวเจอปากลังสิต
นี่นี่นี่คันเดียวว่าให้คนน่ะนะ
ข่อยนอนมาสั่นข่อยถูกทรมานแห้งคักซ้ำมื้อเช้า
เออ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 
อ่า เมื่อกันนอนโซบไล่กันบอก
ข่อยนอนบัง ข่อยนอนบังเจ็ดโมงเช้าไม่ใช่อำข่อยต้องตื่นแปดโมงเพื่อมาขึ้นรถแม่นบ่
เออเออเออ
บัดนี้เพิ่นมาโอ้ยหยอกกันนิ่ง
อื มคันเดียวว่าให้คนน่ะบอกค่ะค่ะคุณน่ะโอ้ย
ข่อยบอกความจริง
คุณน่ะคุณน่ะโอ้ย
คันข่อยบอกความบ่จริงนี่มื้อนี่
นี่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 เห็นว่านี่นี่ สวยตั้งแต่ตายันคิ้วจมูกยันปาก
บอกความจริงตลอด
สรุปเป็นแฟนกันจริงไหม
จริง
แฟนใคร
กับน้องแน็กอ่ะ
จริง
อะไรนะ
กับแน็กอ่ะ
บ้าจะไปเป็นแฟนกันได้ไง
ตอบเกี่ยวประเด็นนี้
แกมแกมพี่นายกับพี่อุ่นกวนหยังกันลูกก็ซะพี่นาย
เพราะว่า
ข่อยอยากเว้าอยู่พี่น้อง
เพราะว่า
หนูอยากหนูอยากพูดให้ฟังยังใหญ่มาก
เพราะว่าเห็น
ว่า
ข่อยพ่อสิอยากอัน
เพราะว่าเห็นแฟนเราเป็นแฟนสีชมพู
อัน
โอ
อีหลี้
ยตี
อีหลีแมน
นี่โอ้ยไหนหลับดีมากครับผม
ข่อย อืมเป็นแรงเป็นแรง
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
เอาเปลี่ยนเรื่องอีก
ไม่แน่นอนว่าว่าด่าคนว่าคนอื่นว่าคนนู้นได้นู้นอย่างนี้มากเหมือนอย่างนี้กันเลย
ใช่ไหม
พี่น้ำอุ่น
มันเป็นข้าวผัดอเมริกัน
โอ้รอเล่นไอตอตาหวาน
มันเป็นเผ็ดๆนะน่ะ แล้วเพื่อน
อ่าน้องน้ำอูนอย่าแกล้งเพื่อนๆจ้าขอโทษครับ
เดี๋ยวเจอ
ไม่แกล้งไม่แกล้งแล้ว
ไม่เดี๋ยวเจอ
รักรักรัก
เอาแว่นตาคอยเสียไปใส่
อุ้ยใส่
พูดเยอะ เดี๋ยวหาอะไรนะเมื่อกี้
อุ้ยของใครนี่กินเยอะมาก
ไม่เยอะเลย
จริงน่ากินมาก คือเอาดีๆคือน่ากิน มากนะ
มามากิน
กินเยอะมาก
ซื้อมาแบบ
ไปเมาตลาดมาได้นี่
ไม่อย่าซื้อตอนหิวบอกเลย หรือว่าจริงมาแสดงเอาจริงคืออะไรคือไทยไก่แท้มาซะ
ความจริงค่ะแม่แม่
หนูพูดเลยว่าหนูกล้าพูดความจริง
น้องแต้มแต้มเหลามาลูกมาสั่นเอาพี่นาง
ใครอยากรู้ไปติดตามช่องหนูไว้นะคะเดี๋ยวหนูไลฟ์สด
น้องขี่ตัว วันนั้นวันนั้นวันนั้นไม่ขี่ตัวไม่ขี่ตัว
พี่เหลือ
หรือว่าจริงอะ
ปัญหาคนแบบเมืองหรือว่าผู้ใดเมืองคน
เออเพื่อน น้องพี่นางแม่นบ่
คอยสิปล่อยคลิปรูดพวกเจ้า
เพื่อนเพื่อนหาเขาไปเบิ่งไลฟ์สดเพื่อน
คอยมีคลิปรูดพวกเจ้าอยู่ในรถ
แต่ว่าสกามีอ่ะ
เอาคลิปไผ่
คลิปพี่น้ำมูลกับพี่แนน
นั่นพี่น้ำเป็นกบฏแล้วเนี้ยโอ้ my god พี่น้ำจะเป็นกบฏไม่ได้นะ
ยังมีตอนหอมแก้มกันด้วย
ใช่
เขาจะติดกล้องวงจรปิดห้องเธอ
เอาเอานั่นคนเลยใครว่าแล้ว
หนูมีตอนอาบน้ำ
คอยเห็นแสงยังแวบๆนี่พี่น้ำแน่ๆแล้วไปติดกล้องจิ๋วไว้ในห้องผมครับ
บาเมน
แวบแวบแวบนะว่าแม่ความผู้ชมกระสือ
พี่น้ำร้อยเข้าไปเองดิเอา
ใจ
คือมาให
โอ้ ยอ้ย่าว่า
นี่หน้าตาแบบว่าเลย
อยู่ว่า
เพิ่นมันนั่นมันอันนี้ว่าเพิ่นนั่งบอ
ไม่ มันไม่เกี่ยวกับที่นอนแต่หนูแบบ พี่น้ำมูลหัวล็อกหยอก กันก็พี่แนก ไม่เกี่ยวกับที่นอนแต่หนูแบบ พี่น้ำมูลหัวล็อกหยอกกันก็พี่แนกแม้เราหนูนอนหลับอยู่เป็นบอลแล้ว
เออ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 
คอยก็เสดิร์ดตื่นขึ้นมา คนที่บอกกันที่ยังกัน
เออ
ตอนแรกหนูนึกว่ามันเป็นระยะเวลาแป๊บเดียวที่แบบคุยกันใช่ไหมแต่ว่า
ค้างมาสั่นดิ ค้าง
แต่ว่า หนูตื่นบ่อยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่ค่ะ พอตื่นขึ้นมาอีกเจอหนึ่งยูฟิลเจอปางลังสิตกันยังหยอกกันอยู่คือเก่าแหม
สงสัยแล้ว คลิปรับอุ่นแน็กก็สั่นเนี่ยเอา
ไม่งง
เอาแล้วเอาพอยายแน็กแล้วไปหาศาสตร์แล้วไปเอาศาสตร์ลงมาหรือแล้วไปหา พอยายแน็กศาสตร์อยู่ใส
ใครอยากให้หนูปล่อยคลิปสองล้านนะคะ
โอ้โอ้ยค้างค้างจานโอ้ยคนหนึ่งว่าเราไปเอาศาสตร์พี่น้องเราไปไล่สดในเพจคนละยืนถ่ายอยู่โอ้ย ที่ได้กินตอนใดละบ้านนี้ ไปไล่ก็บ่บอกข่อยเด้ข่อยสิได้ย่างไปเอาเอง
เอาไม่ไปใส่แล้ว
เออ แล้วไปไล่แล้วไปไล่ให้เพจค่ายครับ ค้างค้างว่าซั่น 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 กินข้าวกิน ข้าวนะอะไรนะอุ้ยซื้อเหมือนกันเลยก๋วยเตี๋ยวแห้ง
บ่อีหลีเด้อครับ
ใครอยากรู้
เอาก็มันเป็นน้ำซิ่ง
หนูไม่ยอม
ไม่กินยังก่อน
เขากินมาก่อน